โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
พบกับโปรโมชั่นสินค้าเพชรที่ออโรราตั้งแต่วันที่ 3-15 กุมภาพันธ์นี้
แหม่ มาเที่ยวเวียดนามทั้งทีนะฮะผมก็ต้องไม่พลาดนะครับลงรูปนะฮะเพราะผมเป็นคนที่ active ด้านโซเชียลมากฉะนั้นสิ่งนี้จำเป็นมากนะครับในการมาเดินทางต่างประเทศนะฮะต้องขอขอบคุณเพื่อนรักของผมนะครับ Pocket Wi-Fi จาก True Corporation ครับ ด้วยเครือข่ายที่รองรับ 4G ความจุแบตเตอรี่ถึง 3,000 มิลลิแอมป์สามารถแชร์ Wi-Fi Hotspot ได้สูงสุดถึง 8 เครื่อง อุปกรณ์รองรับการใช้งานเครือข่าย True Move H เท่านั้นครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ ตอนนี้เราพาทุกท่านออกเดินทางท่องเที่ยวกันที่ฮานอย เมืองหลวงของประเทศเวียดนามครับ สถานที่ต่อไปเราจะพาไปที่ไหน รับชมพร้อมกันเลยครับ
ครับผมจากเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้เราอยู่กันที่วัดเสาเดียว
เสาเดียววัดเสาเดียว
วัดเสาเดียวปุ๊บเรานั่งรถมาอีกสักพักหนึ่งนะครับเรามาถึงที่นี่ครับผมทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในฮานอยนะฮะและตรงนี้ก็มีวัดจีนเก่าแก่นะครับอายุประมาณ 1,500 ปีนะครับวัดเฉินก๊วก
ครับที่เราเดินเข้ามาเราจะเห็นแล้วพี่แม็ก
อ๋อ
เจดีหลายหลายองค์นะครับผมแล้วก็มีเจดีที่ใหญ่นะครับ
ครับผม
สูงประมาณ13ชั้นฮะ ซึ่งเป็นเจดีที่สวยงามนะฮะเป็นทรงแปดเหลี่ยมพี่แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมี
แปดเหลี่ยมนี้ยึบ พระพุทธรูป
พระพุทธรูปครับเรียกว่าปางสมาธิ
ปางสมาธิ
ครับผมเป็นหินอ่อนที่แกะสลักด้วยหินอ่อนครับ
อ
ครับด้านบนจะเป็น ดอกบั
๋อ
วขาวครับก็แกะสลักด้วยหินอ่อนเหมือนกัน
อย่างนี้นี่เองแบบนี้มันมีความเป็นจีนอยู่นะฮะ
นะครับผม ครับผมก็บอกแล้วเวียดนามเนี่ยจะคล้ายๆกับจีนซึ่งได้รับวัฒนธรรมจากจีนที่เราเพราะเรามีความผสมผสานนะครับผมเพราะเราตกเป็นเมืองก่อนจีนมาเป็นพันปีแล้วนั่นเองนะครับผมเพราะหลายๆสิ่งหลายอย่างก็คล้ายๆจีน
เป็นวัดจีน อืม อย่างนี้นี่เอง ครับ
ซึ่งวัดนี้เขาเป็นวัดที่เก่าแก่ครับผมนะมีความเป็นมาเนี่ยมาเป็นพันกว่าปีแล้วครับผม
พันกว่าปีเลยนะที่นี่โห
ใช่ครับแต่ละมี ซึ่งมันก็มีความสำระเรียกว่าความทรุดโทรมเขาก็มีความที่
ความทรุดโทรม บูรณะใหม่
บูรณะใหม่ใช่ไม่ใช่บูรณะใหม่ฮะอย่าง ตัว
เจดีย์
เจดีย์เนี่ยครับก็เพิ่งสร้างมาไม่นานนี้ครับผมในปี 1998ครับผม
ครับผม อ๋อ1998 นี่20 กว่าปี
ใช่ครับผม
วัดเฉินก๊วก แต่เดิมในช่วงที่กำลังสร้างเมืองขึ้นใหม่ วัดนี้มีชื่อว่าไข่กวก ที่แปลว่าการสร้างประเทศครับ จนต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อว่าเฉินก๊วก ที่แปลว่าพิทักษ์ประเทศนั่นเองครับ
ผมไปอ่านมาเขาบอกว่าภายในนี้คือบรรจุอัฐิของเจ้าวาดคนเก่าๆไว้ด้วย
อ๋อใช่ครับผมที่ พระเจ้าวัดเก่าๆนะที่ท่านเห็นเนี่ยตามแต่ละเจดีย์เล็กๆเนี่ยก็จะมี
อ๋อนี่
บรรจุใช่ครับบรรจุของพระอัฐินะครับของแต่ละเจ้าวาดที่เคยเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่นั่นเอง
ผมได้ยินมาว่ามันจะมีต้นโพต้นใหญ่ต้นหนึ่ง
ใช่ครับอยู่ด้านหลังครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
มัน ได้เดี๋ยวเราเดินไปดู
เป็นต้นโพที่ได้ เอาหน่อจากต้นโพที่ประเทศอินเดียครับผม
อืม
นะฮะแล้วได้มาถวายมาปลูกไว้อยู่ที่วัดแห่งนี้ครับผม
อ่า
นะฮะคนเวียดนามเองก็มาสักการะบูชากัน ขวามือเรานี่คือทะเลสาบตะวันตกเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของฮานอยนี้นั่นเองครับ
พี่ในทะเลสาบเนี้ยคือมันใหญ่มากมันน่าจะมีตัวอะไรเยอะอย่างเงี้ยคือ คนสามารถไปใช้ชีวิตดำรงชีวิตจับปลาอะไรมากินอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับพี่ก็เคยเห็นมีคนมาตกปลาหว่านแหเนี่ยเขาเรียกว่าปล่อยตะข่ายอย่างเงี้ยจับปลาเนี่ยก็มีครับพี่
อ่า แต่เป็นทะเลสาบที่สะอาดมากเลยนะครับ
ครับผม
แปลว่าแบบว่าทางรัฐบาลเนี่ยน่าจะดูแลดี
ครับพี่ นี่คือต้นโพครับผมที่ผมพูดถึงนะฮะเป็นต้นโพที่เอาหน่อจะมาจากประเทศอินเดียครับผม
โอ้ ครับ
นะมาปลูกไว้ที่นี่ครับ นะ
อืม
ก็บางคนเวียดนามอย่างวันที่สำคัญทางศาสนานะครับ
เขาก็จะมาที่นี่กัน
ก็มาใช่มาที่นี่มาแบบเวียนเทียน
อ๋อเวียนเทียนกันรอบต้นอย่างนี้เลยใช่ไหมอ๋อเข้าใจแล้วฮะ
สามรอบต้นโพใช่ครับผม และส่วนด้านในนี้ครับพี่ก็จะมีการบูชาพระพุทธรูปนะฮะพระพุทธรูปแล้วก็พระเจ้าแม่กวนอิม
ครับผม ครับ
นะฮะพระสังกัจจายก็มี
พี่เบสนี่ผมสังเกตคนที่เขามาเนี่ยคือเขาจะมีเหมือนเป็นส้มโอหน้าตาแปลกๆเล็กๆอันเนี้ย
อ๋อครับใช่ครับพี่อันนั้นคือ
เขามาถวายปะ
ไม่ใช่อันนั้นคือเขาจะมาถวายเขาเรียกมาบูชาพี่
มาบูชาใช่ไหม
ใช่ครับเป็นการถวายบูชากับ ที่นี่ตามวัดวาต่างๆที่เวียดนามนะฮะพี่ถ้าเกิดได้เข้ามาที่วัดนะพี่จะเห็น
อ่า ครับ
ส้มอมมือครับภาษาไทยเราหรือภาษาเวียดนามเรียกว่า
อืม ส้มโอมือ
ผัดถู
พัดถู
ใช่ครับมันเป็นส้มอมมืออันนั้นไม่ใช่ผลไม้ที่กินได้นะ
อ๋อ ครับ
กินไม่ได้ครับพี่
อ๋อเหรอ
ใช่แต่มันมีทรงคล้ายๆกับ
มือ
มือที่ประนมอยู่
ผมหิวมากครับพี่เบส
ครับผมได้เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารบุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่นะฮะ
ครับผม
วันนี้ผมนัดกับพี่เบสไว้ว่าจะมาทานอาหารบุฟเฟ่
ครับผม
คือรู้สึกว่าโอเคเราลองอาหารเวียดนามมาเยอะแล้วอยากจะรู้ว่าบุฟเฟ่ที่นี่เนี่ยได้ข่าวว่าที่เนี่ยจัดหนักจัดเต็มถึง300เมนูเลย
ครับ ถูกต้องครับเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติครับเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในฮานอยเลยก็ว่าได้ครับผม ชื่อร้าน แฟนไตโฮ
คุณผู้ชมครับตอนนี้พี่เบสได้ทิ้งผมไว้เพื่อให้ผมได้มาอิ่มหนำสำราญกับอาหารนานาชาตินะฮะตอนนี้ผมก็เตรียมโซโล่นะครับผมแบบ improvise นะฮะตรงฝั่งนี้นะครับจะมีโซนทิ้งเด็กไว้ครับผมใกล้ๆกับ Japan Market เดี๋ยวเราไปดู Japan Market กันก่อนนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้อะไรฮะแต่คนมุงเยอะมากเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ข้างหลังนี่เขาย่างกันแบบสดๆร้อนๆเลยนี่เขาเพิ่งมาวางกันนะครับมันจะหายเร็วมาก คือที่นี่ใหญ่มากจนผมเดินงงนะฮะ อันนี้มีขนมหลายอย่างที่ผมไม่รู้มันคืออะไรนะฮะก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเก็บไว้เป็นของหวานตบท้ายแล้วกัน โอเคฮะตอนนี้น่าจะครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปเจอกันที่โต๊ะเลยดีกว่าถึงเวลากินอาหารแล้ว ครับคุณผู้ชมนี่คือฝีมือการตักแบบไร้จุดหมายของผมนะครับเพราะว่ามันมี300กว่าเมนูนะผมจะให้กินทุกอย่างก็คงจะไม่ไหวนี่ผมก็เลือกอาหารเวียดนามมานะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นบาร์บีคิวอาหารทะเลซึ่งผมสังเกตว่าแบบมันใส่เครื่องเยอะดีแปลกดีน่าจะรสชาติแบบไม่เหมือนปกตินะฮะส่วนด้านนี้จะเป็นสลัดนะที่ผมหยิบมาเป็นสลัดแบบสลัด5กษัตริย์เลยดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะแต่ว่ามันจะมี แมงกะพรุนมีหมูมีเนื้อมีเส้นอะไรบางอย่างเหมือนเป็นเส้นบุกของชาวเวียดนามนะซึ่งผมก็อยากจะลองอยู่แล้วสุดท้ายนี้ก็คือของหวานครับผมมีหลายอย่างที่คล้ายๆอาหารไทยนะอย่างเช่นแบบว่าขนมชั้นนะฮะแต่มาเป็นสีๆน่ารักดีนะฮะก็ถึงเวลากินของผมแล้วนะครับคุณผู้ชม ขอประเดิมก่อนด้วยอาหารเวียดนามนะครับอันนี้คือ ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่คล้ายๆปาต้องโก อันนี้อร่อยมากข้างในเป็นกุ้งครับคุณผู้ชมกุ้งทั้งตัวครับแต่ว่าห่อด้วย แป้งเหมือนแป้งปาต้องโกพอมันออกมามันเลยครับเป็นเทมปุระเวอร์ชั่นเวียดนามครับผม นี่แหนมเนืองนะครับ มาพร้อมน้ำจิ้มบ๊วย อร่อยมาก เดี๋ยวผมขอลองไป ชิมเมนูหอยก่อนดีกว่า นี่อุ้ยร้อน บาร์บีคิวหอย แทบจะสู้มาไม่ได้นะคนเยอะมากเลยเมื่อกี้แบบลงปุ๊บหายวับไปกับตา นี่ความเป็นยำนิดๆนะคือเขาอะเอาหอยมาแล้วก็ใส่เครื่องนะครับซึ่งพอออกไปออกมามันก็มีความเป็นยำแต่ว่าไม่ได้เผ็ดนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะตั้งใจกินแบบเต็มที่แล้วนะครับผมยังไงนะครับช่วงหน้าอยู่กับผมก่อนครับเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวฮานอยแบบ unseen แบบลงลึกแบบ ultimate นะฮะเพราะฉะนั้นอยู่กับผมก่อนนะครับผมเจอกันครับ
ตรงนี้จะเป็นรางรถไฟนะฮะที่ผ่านชุมชนของคนฮานอยแถวนี้ครับ ไปนำต้องกินหอยครับผม
นางก๊อก มังก๊อก ที่นี่นะฮะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองฮานอยนะฮะ